ผลไม้ที่เหมาะกับคนท้องมีอะไรบ้างไปฟังกันค่ะ 1 เลยส้มค่ะ ส้มเป็นผลไม้ที่มีโฟเลตสูง ซึ่งสามารถช่วยบำรุงสมองและระบบประสาทของทารกได้ค่ะ 2. มะม่วงค่ะ เป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยวิตามิน A ซึ่งเป็นวิตามินที่สำคัญต่อการตั้งครรภ์รวมถึงมะม่วงนะคะ ถือเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงด้วยค่ะ 3. กล้วย ถือเป็นผลไม้ที่มีคุณค่าทางอาหารมากเลย ไม่ว่าจะเป็นโพแทสเซียม วิตามิน B6 วิตามินซี รวมถึงไฟเบอร์ด้วยค่ะ ก็จะสามารถช่วยการท้องผูก และก็คลื่นไส้อาเจียนระหว่างตั้งครรภ์ได้ดีเลยค่ะ 4. แอปเปิลแอปเปิลนะคะ ถือเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยไฟเบอร์สูง ดีต่อสุขภาพทารกในครรภ์ค่ะ เขาบอกว่าคุณแม่ที่ทานแอปเปิลระหว่างตั้งครรภ์นะคะ สามารถช่วยลดอาการภูมิแพ้ในเด็กแรกเกิดได้ค่ะ ต่อไป 5. ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ค่ะ ผลไม้ตระกูลนี้นะคะ ก็จะอุดมไปด้วยสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคาร์โบไฮเดรตวิตามินซี ไฟเบอร์ โฟเลต รวมถึงฟลาโวนอยด์และแอนโทไซยานิน ซึ่งเหมาะสำหรับหญิงตั้งครรภ์มากๆ 6. อะโวคาโดค่ะ อะโวคาโดนะคะ เป็นผลไม้ที่มีโฟเลตสูง เป็นแหล่งของวิตามินซี วิตามิน B ไฟเบอร์ โคลีน แมกนีเซียม และโพแทสเซียมค่ะ ซึ่งวิตามินเหล่านี้นะคะ มีประโยชน์มากต่อการตั้งครรภ์ค่ะ พวกแมกนีเซียมกับโพแทสเซียมนะคะ ก็จะช่วยบรรเทาอาการคลื่นไส้อาเจียนระหว่างตั้งครรภ์ได้ ส่วนโคลีนนะคะ ช่วยส่งเสริมพัฒนาการของสมองของทารกได้ค่ะ ต่อไป 7 สุดท้ายแล้วค่ะ มะนาวค่ะ แน่นอนเลยมะนาวนะคะ อุดมไปด้วยวิตามินซีบรรเทาอาการคลื่นไส้ระหว่างตั้งครรภ์ได้ดีเลยค่ะ แถมยังช่วยกระตุ้นการทำงานของลำไส้บรรเทาอาการท้องผูกได้ดีเลย โอเคค่ะ วันนี้ลุงยกตัวอย่างมา 7 ชนิดนะคะ ยังไงมีผลไม้อีกเยอะมากเลยที่เหมาะสำหรับการตั้งครรภ์ยังไงถ้าใครชอบฝากกดเซฟคลิปนี้แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง Pregnant Story ด้วยนะคะ อยากรู้เรื่องอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ เดี๋ยวมาตอบให้วันนี้ไปละ สวัสดีค่ะ